ชีวิตที่สุดยอดคือชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยครับ ชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยคือชีวิตที่รอคอย และดำเนินตามพระประสงค์ของพระเจ้า ขณะที่ยังรอคอยพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่นั้น ก็ยังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าสำแดงความรักของพระเจ้าต่อพี่น้องต่อผู้อื่น และประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าให้คนอื่นได้รับรู้ น้องที่รักครับเรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีครับและ ผมเองนะครับ Thanon Sophonwisan ก็รับใช้พี่น้องด้วยการสรุปแต่ละเรื่องแต่ละราวแต่ละบทนะครับให้พี่น้องได้มีความเข้าใจและมีความคิดรวบยอดในพระธรรมตอนนั้นๆด้วยนะครับพี่น้องที่รักครับวันนี้เราอ่านกันพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบนะครับถึงบทที่สี่สิบสี่ ห้าบททีเดียวนะครับ นะในแต่ละบทเองก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับโดยเฉพาะพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบสองเราทั้งหลายนะครับก็ชอบแล้วก็รักพระธรรมตอนนี้คือกวางน้อย กระหายหาน้ำนะครับเหมือนจิตวิญญาณของเรากระหายหาพระเจ้าเอาละครับพี่น้องที่รักครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับว่ามีเรื่องราวอะไรอย่างไรบ้างครับ พระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบนะครับเป็นพระธรรมสดุดีที่ดาวิดนั้นได้สรรเสริญและโมทนาในพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงช่วยกู้เขาและการช่วยกู้ของของ พระเจ้าที่ดาวิดได้รับนะครับมันเกิดขึ้นจากการอดทนรอคอยฮะอดทนรอคอยน้ำพระทัยพระเจ้านี่เป็นสิ่งสำคัญที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตดาวิด ครับ การช่วยกู้ของพระเจ้าเป็นการช่วยกู้จากความตายนะครับ สิ่งที่ดาวิดอดทน ดาวิดได้รับประโยชน์สี่เรื่องด้วยกันนะครับในข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ย เราเห็นว่า พระเจ้าทรงช่วยฉุดดาวิดจากปากแดนคนตายจากหลุมมรณาจากเลนตมฮะ เมื่อฉุดขึ้นมาแล้วก็วางดาวิดไว้บนศิลาอันมั่นคง ครับหมายความว่าชีวิตจะไม่ล้มลงอีกเพราะว่าอยู่บนศิลาอันมั่นคงแล้วในปัจจุบันของเรานะครับเราฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ศิลาอันมั่นคงนี้คือ พระเยซูคริสต์ครับเมื่อพระองค์ทรง นำเรานะครับมาจากปากแดนคนตายแล้ว พระองค์ยังทรงเป็นศิลาที่เราทั้งหลายยืนอยู่อย่างมั่นคงเราจะไม่หันไปเหมานะอันเนื่องจากความเชื่อที่ผิดเพี้ยนไปแต่เรายังยืนอยู่บนศิลาอันมั่นคงคือความเชื่อในพระเยซูคริสต์ครับนี่เป็นเหตุที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยด้วยนะครับจากนั้นนะครับพระองค์ทรงทำให้ย่างเท้าของเรา มีความมั่นคงหมายถึงว่า ชีวิตในการเดินติดตามพระเจ้าจะมั่นคงเพราะเราทำไมเดินอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าเราจะไม่ออกนอกทางของพระเจ้าใจของเราจะไม่หันเหไปหาพระอื่นเป็นเหตุทำให้พระองค์ทรงมีพระพิโรธจากนั้นนะครับพระเจ้าทรงบรรจุเพลงบทใหม่ของพระองค์ใส่ในปากของเราเป็นบทเพลงสรรเสริญพระองค์พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากความวางใจในพระเจ้าเป็นเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายนั้นเกิดสันติสุขเกิดความสุข เราทุกคนนะครับที่เป็นผู้เชื่อ เรามีสันติสุขอยู่ในทางพระเจ้าเพราะเราเชื่อวางใจพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมไม่แบ่งหัวใจของเราไปยังรูปเคารพไปยังพระเทียมเท็จไปหาพระอื่นครับเรารักพระเจ้าของเราแต่เพียงพระองค์เดียว นะ ท่านที่รักครับสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยที่สุดนะครับในชีวิตของผู้เชื่อไม่ใช่พิธีรีตองพิธีการที่เราทำกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ไม่ใช่สัตวบูชาและการถวายที่พระองค์ทรงพอพระทัยแล้วอะไรล่ะครับที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเรา ก็คือการอุทิศถวายชีวิตของเราครับให้กับพระเจ้า การอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้าคือการดำเนินชีวิตด้วยการ ฟังพระวจนะพึ่งพาพระวจนะของพระเจ้าเปิดหูฟังพระคำของพระองค์คิดใคร่ครวญในจิตใจให้ถ้อยคำเหล่านั้นตกไปอยู่ในจิตใจเปลี่ยนแปลงเป็นความประพฤติเป็นการปฏิบัติตามพระวจนะอย่างเต็มใจอย่างมีความสุขครับและสิ่งนี้ครับพระเยซูคริสต์เองพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแก่พวกเราดาวิดนะครับก็ใช้หลักการนี้ปฏิบัติตามหลักการนี้ครับ เมื่อ มีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตแล้ว เราจะรู้สึกเลยครับว่าเราหลงรักพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นที่หนึ่งพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดีที่สุดดียอดเยี่ยมเป็นพระเจ้าที่แสนดีของเรา ดังนั้นครับเราอดไม่ได้หรอกครับ อดไม่ได้ที่จะไม่ป่าวประกาศเรื่องราวความรักของพระเจ้า ดังนั้นอย่าให้สิ่งใดครับมาปิดปากเรา อย่าให้ความอายมาปิดปากเราอย่าให้ความเกลียดคร้านมาปิดปากเราท่านที่รักครับถ้าท่านรักพระเจ้า ท่านจะเป็นไปเป็นพยานถึงข่าวดีของพระเจ้า ท่านไม่สามารถเก็บงำความชอบธรรมของพระเจ้าไว้ในใจได้ครับ ท่านที่รักครับนานแค่ไหนแล้วครับที่ท่านไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐไม่ได้ประกาศข่าวดีให้แก่ใครฟังเลยครับ ปีนี้ครับ เจ็ดเดือนแล้ว พาคนมารู้จักพระเยซูคริสต์กี่คนแล้วครับ ท่านที่รักครับอย่าให้ความรักของพระเจ้าที่อยู่ในใจเรามันมอดดับลงครับขอให้ความรักนั้นมันเบ่งบานเต็มที่และล้นออกมาฮะเป็นถ้อยคำแห่งข่าวประเสริฐไปประกาศไปเป็นพยานแก่ผู้คนครับ ใน ในข้อ สิบสาม ถึงข้อ สิบเจ็ด ครับ ดาวิดเองได้ขอพระเจ้าว่า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วย ครับ ช่วยให้พ้นจากคนที่เอาชีวิตพ้นพ้นจากคนที่ข่มเหงครับ เพราะว่าศัตรูนั้นพยายามที่จะล้อเลียน ท่านที่รักครับ ดาวิดบอกว่าขอให้ทุกคนที่แสวงหาความปิติยินดีในพระเจ้านั้น ขอให้บรรดาผู้ที่รักความรอดของพระองค์ได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ใช่แล้วครับพี่น้องที่รักครับเมื่อเราแสวงหาพระเจ้า เราจะพบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะพบความรักที่ประเสริฐความรักที่แสนดีของพระองค์ครับ ท่านที่รักครับ แม้วันนี้ เราอยู่ในสภาพใดก็แล้วแต่ เราจะพบการเอาใจใส่ของพระเจ้า ถ้าท่านขัดสนยากจนเป็นหญิงม่ายเป็นลูกกำพร้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อุปสัมภ์อุปถัมภ์ค้ำชู เป็นพระเจ้าผู้ช่วยกู้ และเป็นพระเจ้าที่เอาใจใส่ชีวิตของพวกเราอย่างมากมายเหลือเกินครับพี่น้องที่รักครับ ในบทที่ สี่สิบเอ็ด ครับ เป็น เป็นบทเพลงเป็นคำอธิษฐานของดาวิดที่วิงวอนกับพระเจ้าในช่วงที่ดาวิดนั้นมีความเจ็บป่วยนะครับ ขณะที่มีความเจ็บป่วยเอง ดาวิดก็ถูกบรรดาเพื่อนๆคนใกล้ชิด ครับทรยศหักหลัง นะครับ ดาวิดจึงวิงวอนกับพระเจ้าขอพระองค์เจ้าช่วยให้เขาหายจากโรคนี้ เพื่อที่จะให้พ้นจากการเยาะเย้ยของบรรดาศัตรู ดาวิดเองนะครับป่วยหนักมากนะครับในช่วงนี้ และก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เรียกว่าป่วยแทบจะตาย คือคนมาเห็นเนี่ยก็รู้ว่าอีกไม่นานเดี๋ยวดาวิดต้องตายแน่ๆ ทำให้ มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งของดาวิดนะครับ ถือโอกาสนะครับทรยศหักหลังเหมือนกับที่อาฮิโธเฟลนะครับใช้เล่ห์เหลี่ยมวางแผนช่วยอับซาโลมในการกบฏ กับก่อกบฏในการโค่นบัลลังก์ของดาวิดนะครับ ดังนั้น ดาวิดเองนะครับก็วิงวอนกับพระเจ้าว่าตัวเขาเองก่อนหน้านี้ นะในข้อหนึ่งถึงข้อข้อสามนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเป็นคนที่เอาใจใส่คนจน ดูแล นะครับคนที่มีความทุกข์ยากลำบาก คนที่ทำแบบนี้พระเจ้าจะช่วยกู้เขาใช่ไหมพระเจ้าจะช่วยกู้ในยามยากลำบากใช่ไหม ดาวิดบอกว่าตัวข้าพระองค์เป็นแบบนั้นดาวิดเป็นแบบนั้นดังนั้นจึงวิงวอนว่าวันนี้ยากลำบากแล้วพระเจ้าช่วยที่เถอะ นะอย่ามอบตัวดาวิดไว้ ในมือของศัตรูอย่าให้ศัตรูมาเยาะเย้ยเขาได้วันนี้ดาวิดนอนเจ็บ นะ ป่วยเจียนตายแต่กลับมีหลายคนดีใจ ในข้อห้าบอกว่า เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่เขาจะตายสักที ชื่อของเขาจะได้สูญไปเห็นไหมครับ คือคนพวกนี้นะครับคนที่ทรยศดาวิดเนี่ยก็มีการวางแผนร้ายกันอยู่ เรียกว่าวางแผนที่จะโค่นบัลลังก์ดาวิด และในข้อเจ็ดถึงข้อเก้านะครับพวกเขาเองก็ซุบซิบนินทาให้กำลังใจแก่กันและกันบอกว่าโอ้ย ไม่มีทางหายแล้วเดี๋ยวก็ตาย ดูยังไงก็ไม่น่ารอด ในข้อสิบครับเราเห็นว่าดาวิดรู้ครับแผนงานร้ายเหล่านั้นของบรรดาคนใกล้ตัวครับ ข้อเก้าบอกว่าแม้เพื่อนสนิทผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจผู้ที่รับประทานอาหารก็ยกส้นเท้าใส่ข้าพระองค์ถ้อยคำนี้ครับพระเยซูพูดถึง ยูดาสอิสคาริโอน และดาวิดก็พูดถึงคนใกล้ตัวที่ทรยศหักหลังเขาด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักครับ เมื่อวานนี้ผมก็พูดประเด็นนี้ไป ในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้นะครับ พระเยซูคริสต์ดีแค่ไหนพระองค์ยังโดนเลยครับ เราละครับเป็นผู้รับใช้ที่ต้อยต่ำที่เดินติดตามและเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ ถ้าเราโดนก็ไม่แปลกครับ นะถ้าเราโดนทรยศหักหลังโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนแทงข้างหลังก็อย่าแปลกใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับ <laughs> ขอพระเจ้าเมตตาเรา <coughs> นะครับ ใน ข้อสิบนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าดาวิดรู้แผนร้ายของบรรดาพวกนั้นแล้วก็ ตั้งใจวิงวอนพระเจ้าช่วยรักษาให้หายพระเจ้าช่วยด้วย นะครับพระองค์ทรงมีพระเมตตาพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะสามารถรักษาดาวิดหายได้ดาวิดเชื่อเช่นนั้นนะครับแล้วอธิษฐานอย่างร้อนรนเพื่อให้ดาวิดสามารถที่จะมีชัยชนะ นะครับ จากการเยาะเย้ยของบรรดาศัตรูได้ ในข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสามนะครับดาวิดรู้ว่า ชีวิตของเขาได้ประพฤติปฏิบัติอย่างบริสุทธิ์ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า นะและจึงรู้แน่นอนว่าพระเจ้าจะสามารถช่วยชีวิตของท่านได้อย่างแน่นอนครับดังนั้นดาวิดจึงสรรเสริญพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งนิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลครับ พระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบสองเนี่ยนะครับเป็นพระธรรมสดุดีที่ประพันธ์โดยตระกูลโครานะครับเป็นหัวหน้านักร้องซึ่งตระกูลตระกูลนี้เนี่ยคณะโครา มีหน้าที่ที่อำนวยการดนตรีนะครับ เล่นดนตรีและร้องเพลงในพระวิหารนะครับ ในบทที่สี่สิบสอง สี่สิบสามนี้ จริงๆแล้วนะครับเป็นเพลงเดียวกันฮะเป็นเนื้อเพลงเดียวกัน เป็นเพลงเป็นเพลงที่แสดงถึงความทุกข์ของคนอิสราเอลนะครับคือตอนเหนือฮะ พี่น้องครับตอนที่หลังจากกษัตริย์โซโลมอนแล้วเนี่ย อาณาจักรเหนือและอาณาจักรใต้ถูกแยกจากกันใช่ไหมครับ นั่นแหละครับทำให้คนอาณาจักรเหนือนั้นไม่สามารถมานมัสการพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็มได้ดังนั้นหัวใจของเขาเนี่ยโหยหาพระเจ้าอย่างมากมีความทุกข์ใจอย่างสุดซึ้งครับว่าทำไมไม่สามารถไปหาพระเจ้าที่พระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มได้ท่านที่รักครับท่านเคยรักใครสักคนไหมครับ แล้วอยากไปหาเขาใจจะขาด และไปหาไม่ได้ นั่นแหละครับเป็นความทุกข์ใจอย่างถึงที่สุด ในช่วงโควิดหลายคนอาจจะมีประสบการณ์ คนที่รักลูกคุณพ่อคุณแม่ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู บางคนเจ็บป่วยอยู่ไปเยี่ยมไปดูแลไม่ได้โอ้ยคิดถึงเขาใจจะขาดพี่น้องครับในทำนองเดียวกันความรู้สึกของ คนอิสราเอลคนนี้นะครับที่แต่งเพลงเนี่ย ก็รักพระเจ้าอยากจะไปหาพระเจ้าใจจะขาด จึงเปรียบเทียบเหมือนกับกวางครับ กวางที่อยู่ท่ามกลางแดดที่ร้อนระอุนั้น มีความหิวกระหายน้ำ คนที่ประพันธ์เพลงนี้ ก็มีความทุกข์ใจก็กระหายใคร่ที่จะไปเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระวิหารกรุงเยรูซาเล็มครับ ในข้อสองบอกว่าจิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงพระชนเมื่อไรข้าพระองค์จะได้เห็นพระพักตร์ของพระเจ้า พี่น้องครับคำว่าเมื่อไร ไม่เป็นคำถามถามใครนะครับถามตัวเองถามพระเจ้าเพราะว่าอยากจะเห็นพระองค์เหลือเกินในข้อสามครับ บอกว่าข้าพระองค์กินน้ำตาต่างอาหารทั้งวันทั้งคืนพระเจ้าของข้าพระองค์อยู่ที่ไหนท่านที่รักครับ เห็นไหมครับว่านี่เป็นความร้อนรนเหมือนกับคนที่คลั่งรักพระเจ้าครับพี่น้องเคยคลั่งรักพระเจ้าไหมครับเราอยากให้เป็นแบบนั้นครับอยากให้พวกเราเป็นแบบนั้นคลั่งรักพระเจ้าอยากจะเจอพระเจ้าทุกคืนวันทุกลมหายใจเข้าออกเป็นพระเจ้าอยากให้มีสักวันหนึ่งครับที่เราเป็นเหมือนชายคนนี้ที่ไม่สามารถมานมัสการพระเจ้าได้หลายคนอยากจะมานมัสการพระเจ้าแต่ไม่มีโอกาสบางคนมีโอกาสแต่ไม่ไปนมัสการพระเจ้าเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งขอพระเจ้าเมตตาเราในข้อสี่ข้อห้าครับ คนนี้นะครับก็ไม่ท้อใจแม้เวลาผ่านไปหลายปีนะครับ ที่เขาได้นำขบวนร้องเพลงสนุกสนานนี้ขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มและก็มีกำลังใจขึ้นนะครับ ใน ในข้อสี่นะครับบอกว่าข้าพเจ้าระลึกถึงสิ่งนี้คือข้าพเจ้าไปกับมหาชน ครับคือมีขบวนแห่ขึ้นไปถึงพระนิเวศ นะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยมี เคยมีโมเมนต์แบบนี้ครับเลยโหยหาสิ่งเหล่านั้นเป็นไงครับพอโหยหาแบบนั้นแล้วจิตใจมัน มันทุกข์ระทมครับมันฝ่อครับเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้กลับไปแล้วเพราะอาณาจักรเหนือกับอาณาจักรใต้มันฉีกออกจากกันแล้วไม่มีวันที่จะสมานกลับมาเหมือนเดิม เห็นไหมครับดังนั้น ใจมันจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายใน นั่นแหละครับ ดังนั้นคนที่แสวงหาพระเจ้า จิตใจเป็นไงครับก็วุ่นวายครับจมอยู่ในความทุกข์โศก จริงๆแล้วนะครับการที่เราแสวงหาพระเจ้า และเราจะพบการเติมเต็มในสันติสุขของพระเจ้าในความชื่นชมยินดีเมื่อเราพบกับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าครับในยุคแห่งพระคุณนี้พระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดบนโลกนี้และพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่กับผู้เชื่อทุกคน เราทุกคนสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลา นี่คือสิทธิพิเศษที่พวกเราได้รับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับและพระเจ้าก็ยังทรงปรารถนาให้พวกเราทุกคนทำไมครับ สามัคคีธรรมกันฮะ พบกัน อยู่ด้วยกันครับดังนั้นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอยากให้พวกเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเป็นผู้เชื่อเหยียบย่ำวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ จากนั้นนะครับ คนนี้นะครับก็พบว่ามีหลายคนก็ เรียกอะไรถูกเยาะเย้ยนะครับถูกเยาะเย้ยว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะมานมัสการพระเจ้าได้แล้ว และคนนี้เองก็รำคาญเหลือเกินนะครับรำคาญบรรดาคนที่เยาะเย้ยนี้ จากนั้นนะครับในบทที่สี่สิบสามครับ นะฮะในข้อหนึ่งข้อสองครับ เขารู้สึกรำคาญนะครับรำคาญอยากจะสู้คดี นะ ว่า คนเหล่านั้นว่า ตัวเองนะเป็นคนที่ไม่จงรักภักดีนะครับทำยังไงล่ะครับ จากนั้นนะฮะ ก็พยายามจะนิ่งครับจะสงบครับเพื่อระลึกถึงพระพระคุณพระเจ้า ก็มีความแน่ใจครับว่า วันหนึ่งฮะ ตัวเขาเองจะได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าที่พระวิหารอีกเหมือนเดิมฮะ นี่เป็นความหวังใจของเขา พี่น้องที่รักครับ และสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเป็นจริงเพราะว่า วันหนึ่งครับ วันหนึ่ง เมื่อพระวิหารถูกทำลายไปแล้วนะครับ ก็มีพระวิหารที่เฮโรดใช่ไหมครับ พระวิหารเฮโรดสร้างขึ้น พอคศเจ็ดสิบพระวิหารนั้นก็ถูกทำลายลง พี่น้องครับแต่คำความหวังของชายคนนี้ที่แต่งเพลงบทนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จคือมีการกลับมาจากการเป็นเชลยแล้วก็มีการสร้างพระวิหารเรียกว่าพระวิหารของเศรุบาเบลจากนั้นกษัตริย์เฮโรดก็มาบูรณะนะครับให้สมกับความยิ่งใหญ่เป็นการเอาใจคนยิวด้วย แต่สุดท้ายครับคศเจ็ดสิบ พระวิหารนั้นก็พังทลาย แต่พระวิหารนั้น นะครับ เมื่อพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนและพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สถิตอยู่กับผู้เชื่อพระคัมภีร์บอกว่าเราทั้งหลายคือพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ดังนั้นพระวิหารที่เป็นชีวิตของผู้เชื่อจึงไม่ถูกทำลายไปชั่วนิรันดร์อาเมนไหมครับพี่น้องครับเราคือพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะเมื่อเราไม่อยู่บนโลกนี้เราก็ไปอยู่กับพระเจ้า ครับและพระวิญญาณนั้นก็อยู่กับคนแต่ละรุ่นจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมครับก็สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าครับ พี่น้องที่รักครับ <coughs> นี่แหละฮะ คือสิ่งที่พระเจ้าทรงมีพระเมตตาต่อบรรดาประชากรของพระองค์ครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบสี่นี้นะครับเป็นพระธรรมสดุดีที่ ผู้ประพันธ์นะครับเป็นตัวแทนของชนชาติอิสราเอลได้มีการคร่ำครวญต่อพระเจ้าทูลวิงวอนกับพระองค์ขอความช่วยเหลือและในเชิงตัดพ้อด้วยว่า พระเจ้าพระองค์ทรงลืมประชากรของพระองค์แล้วอย่างนั้นหรือเป็นช่วงเวลาที่ชนชาติอิสราเอลนะครับพ่ายแพ้ต่อศัตรูอย่างยับเยินเลยแล้วก็สงสัยว่าทำไมพระเจ้าจึงปล่อยให้พวกเขาได้เผชิญกับความพ่ายแพ้แบบนี้ในฐานะที่เป็นประชากรของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยเขาทำไมพระเจ้าจึงทอดทิ้งเขา ครับแล้วก็ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับในคำถามคำพูดเนี่ยนะฮะ เป็นลักษณะเชิงตัดพ้อกับพระเจ้าซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรทำแบบนั้นนะครับ เรียกว่าไม่อ่อนน้อมและไม่ยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้า ในการเริ่มต้นของบทที่สี่สิบสี่นะครับชนชาติอิสราเอลนะครับผู้ประพันธ์เองได้ย้อนไปในอดีตครับ ว่าในอดีตนั้นเนี่ย อิสราเอลได้รับการดูแลได้รับการช่วยเหลือได้รับชัยชนะในการทำศึกสงครามเนี่ย ไม่ใช่เพราะรถรบรถม้าเลยนะ ไม่ใช่เพราะว่าใครเลยนะครับแต่ว่าเป็นพระเจ้าต่างหากล่ะที่คอยช่วยเขาในอดีตที่ผ่านมา ตั้งแต่ออกมาจากอียิปต์นะครับจนเข้าสู่ดินแดนคานาอัน สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปด้วยกำลังหรือความสามารถของเขาเลยแต่เป็นไปด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้า กำลังบอกกับพระเจ้าว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระองค์ทรงอยู่ด้วยและเขาก็มีชัยชนะมาตลอดเลยแต่วันนี้พอประสบความพ่ายแพ้ เลยรู้สึกได้นะครับในข้อเก้าถึงข้อสิบหกพระเจ้าทิ้งทิ้งแล้วใช่ไหมทิ้งพวกเราแล้วใช่ไหมพระองค์เจ้าข้าปล่อยให้พวกเขาพ่ายแพ้อย่างน่าอัปยศอดสูเป็นที่น่าขายหน้าเป็นที่เสียพระเกียรติของพระเจ้าด้วย นะครับในข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบสองนะครับไม่เพียงแต่พวกเขาเองรู้สึกอับอายเท่านั้นนะครับ แต่ว่า พวกเขาเองรู้สึกเจ็บใจด้วยว่า ตัวพวกเขาเองไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ทำอะไรผิดเหรือพระเจ้าที่พระองค์จึงต้องมาลงโทษพวกเขาแบบนี้โดยให้ประสบกับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นครับ ในข้อที่ยี่สิบครับ ถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายได้ลืมพระนามของพระเจ้าหรือพนมมือไหว้พระอื่น พระเจ้าจะไม่ทรงทราบเรื่องนี้หรือเพราะพระองค์ทรงทราบความลึกลับในจิตใจกำลังบอกว่าพระเจ้าเข้ามาดูในใจเลยครับ พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ นะ เพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพระองค์จึงถูก ฆ่าวันยังค่ำนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่า หมายความว่า ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่ยอมนะ ยอมให้พระเจ้าจะเอาไปทำอะไรก็ได้เอาไปฆ่าก็ยินดี แต่ว่ายังยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดกับพระเจ้า ถ้อยคำในข้อยี่สิบสองนี้นะครับเป็นถ้อยคำที่ เล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นเหมือนลูกแกะที่ถูกเขาเอาไปฆ่าและเป็นแกะที่ไม่ปริปากนะครับเป็นยอมให้เขาฆ่าแต่โดยดี นะดังนั้นจึงวิงเอ่อเขาเรียกอะไรฮะ ถามพระเจ้า ไฉนพระองค์ซ่อนพระพักตร์เสียไฉนพระองค์ลืมความทุกข์ยากลำบากเสีย บัดนี้จิตใจของข้าพระองค์นั้นแย่แล้วนะครับ ในข้อยี่สิบสามข้อยี่สิบหกเนี่ย คนที่ประพันธ์เนี่ยร้องร้องอย่างขมขื่นร้องอย่างทุกข์ระทมจิตใจ ว่า <clears throat> พระเจ้าพระองค์ไม่ทรงทราบเรื่องนี้เลยทำไมพระองค์จึงจึงทรงหลับอยู่ไม่สนใจนะครับเหมือนพระเจ้าหลับไหลนะครับ ดังนั้นขอให้พระเจ้าตื่นขึ้นมาแล้วระลึกถึงพระสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้กับพวกเขาด้วยขอพระเจ้าทรงช่วยยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อยู่กับพวกเขาด้วยเพื่อพวกเขาจะมีชัยชนะต่อศัตรูเหมือนดั่งเก่าก่อนครับน้องที่รักครับขอบคุณพระเจ้าครับนี่คือบทสรุปของพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบถึงบทที่สี่สิบสี่นะครับวันนี้ห้าบทเลยทีเดียว ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนครับวันพรุ่งนี้ เรามาพบกันใหม่ครับขอบคุณพระเจ้าครับ